Bonjour ค่ะ ça va? เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ โมก็มีให้ทุกคนได้ช่วยกันโหวตบนเพจ Facebook ohlalakabtangmo ว่าอยากจะให้โมแปลเพลงหรือว่าแปลบทความใช่ไหมคะ และผลโหวตก็ออกมาเป็นแปลเพลงค่ะ วันนี้โมก็เลยเลือกเพลงที่โมชอบมาหนึ่งเพลงมาแปลให้ทุกคนฟังค่ะ เพลงเพลงนี้ชื่อว่า Mon héroïne ตัว H เป็น H muet นะคะ Mon héroïne เชื่อมเสียงไป héroïne แปลว่าฮีโร่ผู้หญิงค่ะ Mon héroïne ฮีโร่ผู้หญิงของฉัน เพลงนี้ร้องโดยโลลาดูบินีแล้วก็จอยส์โจนาตองนะคะ ทั้งสองท่านเป็นนักร้องชาวฝรั่งเศสยังเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นเลยนะคะ แล้วก็โมจะใส่ลิงก์เพลงต้นฉบับนะคะ ไว้ให้ใน description แล้วก็ด้านบนของ YouTube นะคะ ก็ไปฟังต้นฉบับกันด้วยได้ค่ะ มาเริ่มแปลกันเลย เริ่มจากชื่อเพลงก่อนนะคะ Mon héroïne ฮีโร่ของฉันที่เป็นผู้หญิง ถ้าฮีโร่ที่เป็นผู้ชายจะใช้คำว่า héros ที่มี s แบบนี้ทั้งรูปเอกพจน์แล้วก็พหูพจน์เลยนะคะ ซึ่ง h ตัวนี้จะเป็น h aspiré ค่ะ h ตัวนี้เป็น h muet ใช่ไหมคะ ถ้ายังจำเรื่อง h ไม่ได้ก็ไปทบทวนกันได้ เดี๋ยวโมใส่ลิงก์ไว้ให้ใน description แล้วก็ด้านบนเช่นกันค่ะ มาแปลเพลงกันเลยค่ะ Être une femme, être mille, se créer toutes ses nuances. Être une fille, pas facile de vivre sa vie sous influence. Être viril, c'est oser passer pour un garçon manqué. Être aimé, l'accepter et ne plus jamais regretter. ท่อนนี้นะคะก็เป็นท่อนก่อนที่จะเข้าคอรัสนะคะ เป็นท่อนแรกของเขาเลย เพลงนี้จะพูดถึงความเป็นผู้หญิงค่ะ ว่าต้องเป็นฮีโร่ของตัวเอง เริ่มต้นด้วย être une femme être ก็แปลว่าเป็นอยู่คืออยู่แล้ว être une femme เป็นผู้หญิง être mille mille แปลว่า หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ être mille เนี่ยจะสื่อว่าเป็นพันๆอย่างแบบ เป็นผู้หญิงเนี่ยต้องเป็นหลายพันอย่างเลย Se créer toutes ces nuances se créer ก็คือสร้างให้เกิดในตัวมันเอง toutes ces nuances nuances นะคะแปลว่าเฉดสีก็คือสร้างเฉดสีให้เกิดในตัวมันเองค่ะ การเป็นผู้หญิง การเป็นพันๆอย่างเนี่ยมันสร้างทุกๆเฉดสีของมันเอง Être une fille, pas facile de vivre sa vie sous influence. Être une fille เป็นผู้หญิงเหมือนเดิม ใช้คำว่า fille นะคะ เปลี่ยนจาก femme เป็น fille pas facile มันไม่ง่าย de vivre sa vie sous influence de vivre sa vie ก็คือการที่จะมีชีวิตอยู่ sous เนี่ยมันแปลว่าข้างใต้ใช่ไหมคะ เป็นตำแหน่ง แต่ว่า sous influence จะแปลว่าภายใต้อิทธิพลค่ะ เหมือนมี influence อิทธิพลที่มาทำอะไรให้เราเปลี่ยนแปลง การเป็นผู้หญิงมันไม่ง่ายที่จะใช้ชีวิตภายใต้อิทธิพลค่ะ Être viril, c'est oser passer pour un garçon manqué. Viril เป็น adjective นะคะ แปลว่าความเป็นผู้ชายความแมนนั่นเองค่ะ เป็นคนที่แมนนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ชายเนี่ย c'est oser. Oser นะคะ เป็น verbe อยู่ในกลุ่มที่ หนึ่ง แปลว่ากล้าค่ะ อันนี้กล้าเนี่ยจะคล้ายๆกับคำว่า dare ในภาษาอังกฤษนะคะ แบบมีคนมาท้าเราก็กล้าที่จะเป็น หรือว่ากล้าทำในสิ่งที่ยากเนี่ยเขาจะใช้คำว่า oser ค่ะ Passer pour un garçon manqué. Passer เนี่ยจริงๆแล้วมันแปลว่าผ่าน แต่อันเนี้ยมันจะแปลว่าอาจจะถูกมองว่าหรือแบบดูผ่านๆว่าเป็น un garçon manqué. Un garçon แปลว่าเด็กผู้ชายอันนี้เรารู้อยู่แล้วแปลว่าผู้ชาย manqué แปลว่าขาด แต่ว่าพอมาใช้ด้วยกันนะคะ un garçon manqué เนี่ยเขาจะเอาไว้เรียกเด็กผู้หญิงนะคะ ที่หน้าตาแต่งตัวและท่าทางเหมือนผู้ชายนั่นเอง เขาก็จะสื่อว่าการที่เราแบบดูเป็นผู้ชายคือ viril มันน่ะต้องกล้ามากๆเลยนะ และจะถูกมองว่าเป็นผู้หญิงที่ดูเหมือนผู้ชายนะคะ Être aimé ถูกรัก être aimé l'accepter และยอมรับที่จะถูกรัก et ne plus jamais regretter และจะไม่มีวันเสียใจหรือเสียดายค่ะ ne plus jamais นะคะ เลิกและไม่มีเลย เลิกไม่มีวันนะคะ มารวมอยู่ด้วยกัน regretter แปลว่าเสียใจหรือว่าเสียดาย มาดู pre-chorus กันค่ะ Et si je suis pas la meilleure, que pour certains j'en fais trop, je suis pas une erreur. Je n'y laisserai jamais ma peau. ท่อนนี้นะคะมีหลายคำเลยที่น่าสนใจนะคะ เขาก็บอกว่า et si je ne suis pas la meilleure เวลาร้องนะคะ ตัว ne จะไม่ได้ยินเสียงเลย Et si je suis pas la meilleure la meilleure คือดีที่สุด และถ้าฉันไม่ใช่คนที่ดีที่สุดหรือสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ที่เขาจะสื่อ Et si je ne suis pas la meilleure que pour certains ที่สำหรับบางคน pour certains certains อันนี้จะแปลว่าคนบางคนค่ะ J'en fais trop j'en fais trop แปลว่าฉันทำมันมากเกินไปแบบสำหรับบางคนฉันอาจจะเยอะไปอาจจะสื่อว่าแบบนี้นะคะ Je ne suis pas une erreur เช่นเดิมนะคะ ตัว ne เนี่ยเขาแทบจะไม่ออกเสียงเลย Je suis pas une erreur erreur ก็คือ error หรือว่าข้อผิดพลาด ฉันก็ไม่ใช่ข้อผิดพลาดนะ ถึงฉันจะไม่ใช่คนที่ดีที่สุด หรือสำหรับบางคนฉันอาจจะเยอะเกินไป ฉันก็ไม่ใช่ข้อผิดพลาด Je n'y laisserai jamais ma peau ที่โมใส่ไว้เป็นสีเหลืองนะคะ เป็นสำนวนค่ะ Y laisser sa peau คำว่า sa เป็น possessive ก็จะเปลี่ยนรูปตามประธานของประโยค กรณีนี้เปลี่ยนเป็น ma ใช่ไหมคะ y laisser sa peau จะแปลว่าตายค่ะ ในกรณีนี้เขาก็จะบอกว่าฉันจะไม่มีวันตาย ก็คือสื่อว่าถึงฉันจะแบบว่า ไม่ใช่ดีที่สุด ถึงฉันจะเป็นคนเยอะสำหรับบางคน แต่ฉันก็ไม่ใช่ข้อผิดพลาด แล้วฉันก็จะไม่มีวันตายเพราะสิ่งสิ่งใดสิ่งหนึ่งนี่นะคะ ซึ่งสำนวนนี้สามารถไปใช้ในกรณีอื่นได้ ยกตัวอย่างเช่น มีสุนัขนะคะ มีหมาของเราวิ่งเข้าไปในป่าไปสู้กับหมาป่า เราก็จะบอกว่ามันอะไปตายนะคะ ไปตายด้วยตัวของมันเองตายที่นั่นด้วยนะคะ ก็จะพูดได้เหมือนกันนะเป็นสำนวนค่ะ มาดูคอรัสกันค่ะ Je serai mon héroïne, battant jusqu'à la fin du film. Une force qui surmonte les imbéciles de tous les contes. Je porterai mes idées sur le monde. Je serai mon héroïne, vivante jusqu'à la fin du film. Une femme qui affronte et qui n'aura plus jamais honte. Je porterai mes idées sur le monde. ท่อนนี้นะคะเรารู้สึกว่าเขาเล่นคำแล้วก็ใช้คำได้เพราะมากๆ อันแรกเลยก็คือ je serai mon héroïne serai มาจากกริยา être ใช่ไหมคะ ผันอยู่ในรูป futur simple ฉันก็จะเป็นฮีโร่ของฉัน battante jusqu'à la fin du film battante นะคะ มาจากกริยา battre ที่แปลว่า เข้มแข็งหรือว่าต่อสู้นะคะ แบบฉันจะต่อสู้ด้วยความเข้มแข็งนี้ อันนี้ผันในรูป participe présent แล้วก็ทำหน้าที่เป็น adjectif verbal กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างระดับสูงในภาษาฝรั่งเศสก็คือการเอากริยามาเปลี่ยนรูปเป็น adjectif เลยค่ะ เช่นกรณีนี้เลย เขากำลังจะบอกว่าฉันจะเป็นฮีโร่ของฉัน แล้วฉันจะเข้มแข็งต่อสู้ jusqu'à la fin du film จนถึงตอนจบของหนังค่ะ Une force qui surmonte les imbéciles de tous les contes ฉันจะเป็นพละกำลังนะคะ une force ก็คือ force พละกำลังที่ surmonte มาจากกริยา surmonter แปลว่าก้าวข้ามผ่านค่ะ les imbéciles อันนี้นะคะ แปลว่าคนโง่ๆนั่นเองนะคะ de tous les contes conte แปลว่านิทานเหมือนกับ fairy tale ค่ะ เป็นแบบพละกำลังที่จะก้าวข้ามผ่านคนโง่จากทุกๆ นิทานทุกๆเรื่องนั่นเองค่ะ Je porterai mes idées sur le monde ฉันเนี่ยนะคะ porterai mes idées porterai มาจากกริยา porter ที่แปลว่าสวมใส่หรือถือ ในกรณีนี้มาใช้กับไอเดียนะคะ mes idées ไอเดียของฉัน ก็หมายความว่าฉันจะนำไอเดียของฉันเนี่ยไปสู่โลกค่ะ sur le monde นั่นเอง Je serai mon héroïne อันนี้ใช้ vivante บ้างมาจากกริยา vivre ที่แปลว่าอยู่อาศัยนะคะ vivante ก็คืออยู่อาศัยหรือจะมีชีวิตอยู่ jusqu'à la fin du film จนถึงตอนจบของหนังค่ะ Une femme qui affronte ผู้หญิงที่จะ affronte มาจากกริยา affronter ค่ะ affronter แปลว่าเผชิญหน้า et qui n'aura plus jamais honte และที่ไม่มีวันมี honte honte เนี่ยแปลว่าความอับอาย ใช้คู่กันนะคะ avoir honte De แล้วก็อะไรสักอย่างนี่หมายความว่ามีความอับอายเกี่ยวกับอะไรนะคะ นี่เป็นโครงสร้างหลักๆ อันนี้เขาก็จะบอกว่าฉันที่จะไม่มีวันมีความอับอายนั่นเอง ซึ่งในประเทศฝรั่งเศสนะคะ ตอนนี้วัยรุ่นนะคะชอบพูดว่า avoir แล้วก็มี la ด้วยค่ะ honte ผิดหลักไวยากรณ์นะคะ แต่ว่าวัยรุ่นสมัยนี้แล้วคนฝรั่งเศสจะพูดแบบนี้แบบเช่น t'as la honte เธออายไหมแบบ la honte t'as la honte แล้วก็จะบอก oui j'ai la honte ฉันอายมากเลย จริงๆแล้วผิดหลักไวยากรณ์นะคะ ต้องใช้ avoir honte แล้วก็ de แล้วก็อะไรสักอย่างค่ะ Je porterai mes idées sur le monde ฉันจะนำไอเดียของฉันไปสู่โลกค่ะ อันนี้เป็นท่อนคอรัส ถัดไปค่ะ Être aphone, à parler des heures durant des soirées. Être sûr, être soi, jamais se laisser insulter. Être une fille, être une meuf, être plutôt trop que pas assez. Être vivante, attachante et accepter son passé. ท่อนนี้นะคะมีโครงสร้างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือ être แล้วก็ à ที่โมใส่สีเหลืองไว้นะคะ มาดูความหมายตรงนี้กันก่อน aphone นะแปลว่าไม่มีเสียงที่จะพูดค่ะ แบบการที่ไม่มีเสียง Parler des heures durant des soirées พูดเป็นเวลาหลายชั่วโมงใช่ไหมคะ Parler des heures ในระหว่างแบบปาร์ตี้ตอนเย็น ซึ่งโครงสร้างนี้จะบอกว่า ฉันเนี่ยไม่มีไม่มีเสียงเพราะว่าพูดเป็นเวลาหลายชั่วโมง ในช่วงปาร์ตี้ตอนเย็นหลาย ๆ อันค่ะ โครงสร้าง être บวก adjective นะคะ à แล้วก็ verbe อันนี้จะแปลว่าเป็นอะไรเพราะอะไรค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Il est fatigué à travailler toute la journée. Il est fatigué เขาเหนื่อย à travailler เพราะทำงาน toute la journée ทั้งวันค่ะ เป็นโครงสร้างที่ได้ใช้เหมือนกันนะคะ ต่อเลยค่ะ être sûr être soi sûr แปลว่าชัวร์หรือแน่นอนนะคะ อันนี้ในรูป féminin เป็น adjectif เหมือนกัน ถ้าเป็นเพศชายก็จะไม่ใส่ e ค่ะ être soi เป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นใจ มีความแน่นอน และเป็นความมีความเป็นตัวของตัวเอง jamais se laisser insulter ไม่มีวันปล่อยให้ตัวเองถูกด่าค่ะ insulter คือการด่า se laisser ก็คือปล่อยตัวเองนั่นเอง être une fille être une meuf เป็นผู้หญิงและเป็นผู้หญิงเหมือนกัน une meuf นะคะ เป็นคำผวนจากคำว่า femme ค่ะ ในภาษาฝรั่งเศสจะเรียกคำผวนว่า verlan เดี๋ยวโมจะทำวิดีโอเรื่อง verlan แยกไปเลยนะคะ เป็นอะไรที่ได้ใช้บ่อยมากๆ ได้ยินบ่อยในประเทศฝรั่งเศส ก็คือคำว่า meuf เนี่ยผวนมาจากคำว่า femme การเป็นเด็กผู้หญิง การเป็นผู้หญิงนะคะ être plutôt trop que pas assez เป็นค่อนข้างมากเกินไปค่ะ แทนที่จะพอดีนะคะ être vivante ก็คือมีชีวิตหรือว่ามีชีวิตชีวาก็ได้นะคะ attachante แปลว่าเออเป็นที่รักหรือมีความดึงดูดนะคะ et accepter son passé และยอมรับในอดีตของตัวเองค่ะ accepter son passé ค่ะ เสร็จแล้วมันก็จะย้อนกลับไปท่อนเดิมนะคะ Et si je suis pas la meilleure que pour certains j'en fais trop je suis pas une erreur je n'y laisserai jamais ma peau แล้วก็ท่อนฮุกค่ะ โมไม่ได้ร้องให้ฟังแล้วกัน ถือว่าเป็นท่อนเดิมนะคะ เป็นท่อนฮุกนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะก็จะมีท่อนสั้นๆ ที่เขาประโยคเดิมๆมาใช้ก็คือ Une femme qui affronte qui n'aura plus jamais honte Une force qui surmonte อันนี้ก็คือเป็นผู้หญิงที่เผชิญหน้า ที่จะไม่มีวันมีความอับอาย แล้วก็เป็นพละกำลังที่จะก้าวข้ามผ่านค่ะ ส่วนท่อนสุดท้ายนะคะ เขาจะเปลี่ยนนิดนึงก็คือเปลี่ยน je serai เป็น tu seras เธอก็จะเป็นค่ะ Tu seras mon héroïne battant jusqu'à la fin du film Une force qui surmonte les imbéciles de tous les contes. Je porterai mes idées sur le monde. Tu seras mon héroïne, vivante jusqu'à la fin du film. Une femme qui affronte et qui n'aura plus jamais honte. Je porterai mes idées sur le monde. สำหรับเพลงนี้นะคะก็มีเท่านี้เองก็มีคำศัพท์อะไรที่น่าสนใจเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ลองไปฟังเพลงต้นฉบับดูนะคะแล้วเผื่อร้องตามก็ได้ตามที่โมได้สอนร้องไปค่ะ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อให้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ merci d'être là, à bientôt.